สวัสดีจุงกะครับผมเมียบอปูนทุกคนทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ฤกษ์งามยามดีนะวันนี้นะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยไปออกรถมาแล้วนะครับเช้าวันนี้ผมก็เลยจะนำเสื้อนะครับที่เป็นเสื้อที่ผมผลิตเองแบรนด์ของตัวเองเนี่ยของเจเดียนายอุนโซกราววิรัมนำไปมอบให้กับทางวัดบ้านบักจรังนะครับผมตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อใส่เป็นรางวัลสอยดาวนะครับเสื้อตัวนี้ มีมูลค่านะครับที่ผมจำหน่ายก็คือ300นะครับตัวละ300วันนี้เอา10ตัวนะครับไปมอบให้ทางวัดคณะกรรมการแล้วก็มีสติกเกอร์แถมให้ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ใครที่ จะมาสอยดาวนะครับนะก็ใครได้ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับผมในวัน สงกรานต์นี้ที่วัดแก้วมณีบ้านบักจรัง นะครับนี่อันนี้เป็นเสื้อไซส์เด็กนะครับน้องๆหนูๆอยากได้จัดให้เลยครับผม นี่1ตัวนะครับจะมีสติกเกอร์อยู่ในเสื้อเนี่ย1แผ่นนะครับจะมีอยู่2แบบนะครับใครที่สอยได้แล้วก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับมีสติกเกอร์ในเสื้อมีอยู่2แบบนะครับ ทั้งหมดมี10ตัวนะครับวันนี้ผมจะนำไปบริจาคนะครับไปสมทบนะครับให้กับทางวัดนะครับได้ ใส่รางวัลสอยดาวนะครับผมปะ เดี๋ยวตอนนี้ติดเครื่องรถแล้วปะเดี๋ยวผมพาไป ดูบรรยากาศชมกันว่า ผมจะ ทำยังไงต่อหลังจากนี้ครับทุกคน ขออนุญาตปิดกล้องก่อนแล้วกัน สวัสดีครับเมียโบนตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่วัดแก้วมณีบ้านบักจรังนะครับตอนนี้ทางคณะกรรมการกำลังมารอรับเสื้อครับอยู่ทางนู้นครับมาแล้ว นะ สวัสดีครับผมสวัสดี ครับโอ้วันนี้นำเสื้อมาบริจาคสมทบ อะไรนะ อ๋อน้องยังไม่มาบ่น้องคนไหนอ่ะ
น้องกรรมการ น้องคนไหนน้องคนนี้
เอาละครับแม่ปูนวันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์งานวัดเหมือนเดิมนะครับที่วัดแก้วมณีบ้านบักจรัง นะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันครับกวนประสาททำไม <laughs> กวนประสาททำไมสระบะจรังบัตรพเยอครูนของเนื้อบัตรแม่ปูนกันได้ก็นี่ทางเพจเจเดียนายโอนบัตรก็ร่วมสมทบในการนำเสื้อมาบริจาคนะครับสอยดาวงานในช่วงเทศกาลโดนตาเอ้ยยี่เทศกาลสงกรานต์ <laughs> เธอโอ้ยรุ่นย้อยบัตรแมวปูนนะตอนนี้ทางวัดก็กำลัง เตรียมงานนะครับผมโอ้ เสียดายครับแมวโบนที่ไม่ได้ มาแต่ผมมา entertain หนังวันที่14ครับ ท่านใดอยากมาก็มาร่วมงานได้ครับที่นี่ครับวันที่14เจอกับเจเดียนายโอนโซกราบุรีรัมย์นะครับผมณวัดบ้านแก้วมณีบ้านบักจรังนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเตรียมสถานที่ นะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับลูกหลานที่มาจากต่างจังหวัดนะครับผมแล้วก็มาจากแดนไกลนะครับอยากจะมาร่วมงานมาถึงแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนทุกท่านไปดูเวทีมวยก่อนแล้วกันนะครับ มีมวยด้วยนะครับผมมีมวยมีหนังมีสาวรำวงนะครับผมโอ้ผมนี่อยากจะมาดูจริงๆเลยถามว่ามาดูอะไรมาดูสาวรำวงครับ <laughs> มาเดี๋ยวข้าจะพาไปดูเวทีมวยนะครับคอมวย คอหนังคอลิงไม่ใช่นะครับผม <laughs> คอลิงกิตุสลีกแล้วก็คอรำวงนะครับมาร่วมสนุกกันได้แมวปูนนะครับ นี่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยครับผม อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นเวทีมวยนะครับอยู่ด้าน ทิศตะวัน ข้างหน้าของวัดเตบัตแต่วิเกิดอาบ้านซุ้มประตูแตรนบัต นี่วัดแก้วมณีบ้านบักจรังตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้มาแล้วก็รีวิวเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะ ใกล้จะถึงวันแล้วนะครับเวทีมวยใหญ่อลังการที่นี่บ้านบักจรัง อ่ะใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันครับ ตอนนี้กำลังรอทาง คณะกรรมการที่จัดเตรียม สอยดาว นะครับมารับ นะครับไว้สอยดาวนะครับผมเสื้อก็มูลค่า อยู่ที่ตัวละ300 บาทวันนี้เพียง20 บาทเท่านั้นนะครับบัตรในการที่จะซื้อตั๋วลุ้นรางวัลมากมายครับ รางวัลใหญ่เยอะมากแมวบนบอกได้คำนี้ว่ารางวัลใหญ่เยอะมาก โอ้โหตอนนี้ก็ศาลาก็เริ่มที่จะ ตั้งรากฐานแล้วบนนะครับศาลาหลังใหญ่ตรงนี้อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่ปีและอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะบน นะวัดวาบ้านเรานี่จะเจริญได้ก็ต้องมีความสามัคคีกันครับ ความสามัคคีคือพลังยิ่งใหญ่ของคนที่จะทำงานใหญ่ได้นะครับ นี่ครับผม นี่โอ้ กลองเพลโอ้กลองใหญ่มาก นี่ครับแมวบนมา มีโชว์ที่ดูแล้ว ทำไม10 ตัวมันเหมือนน้อยจังเลย <laughs> 10 ตัวเหมือน5 ตัวมัน2 ตัวไง โอ้ของสายดาวเยอะมาก
พัน ของเด็กเหรอ
นะอันนี้ครับผมรับมอบหน่อย ทางนาโอ้นี่บอลแรกบอก
ที่หน้าฝ่าย
โอ้ นี่งานบุญประจำปีเทศมหาชาติ
ไม่มีเพศ
นู่เทศอ๋อป้ายเก่าโอ้ขออภัยครับอ๋อบอกว่างานปีที่แล้วใช่ไหมอันนี้เป็นเสื้อครับผมมอบร่วมบุญกับทางบ้านครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ นี่แมวปูนท่านใดอยากจะได้เสื้อครับมูลค่าตัว300 บาทแต่วันนี้ท่านจะมีสิทธิ์เพียงประมาณดม มาเพื่อบาทบัตรมาลุ้นเอาครับรางวัลใหญ่มีอะไรครับบัตรนี้
โชว์เสื้อหน่อย
ต้องผู้จัดการทางนู้น
รางวัลใหญ่มีอะไรบ้างครับผม
ผู้จัดการยังจะไม่รู้
รางวัลใหญ่มีตู้มีจักรยาน
โอ้มีจักรยานนะครับแต่ยนต์นี่เอาไว้ซื้อเอง
โอ้โหน่ารักเสื้อเด็ก
นี่ครับผมมีเสื้อเด็กครับแล้วก็ นี่ โอเคครับผมก็จำนวน10 ตัวขอบคุณครับผม
ครับ
ค่ะ
เจริญ
เดินตัวนี้ได้ตามตา
นี่แหละครับแม่บุญวัดวาที่จะ พัฒนาได้จะต้องอาศัยชุมชนวัดบ้านโรงเรียนที่ต้องกู้ขึ้นนี่แหละบัด สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเจริญไปข้างหน้าอย่างเดียวมันมาในบัดต้องอาศัยกำลังคนในชุมชนผู้นำแมวบองปูนต้องเอาเรื่องขึ้นเนี่ยมานำมาเทอบอลเตรุยมือนำมาเทอบอลกับเมนบัตต้องอาศัยพลังแมวปูนต้องเอานี่บัดก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันในฐานะกูลประสาสระบะจรังบัด <laughs> มันเฮียนใหญ่คลางไกลจะลืม <laughs> เป็นว่าไงเนี่ยมาก็น่าจะขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวบรรยากาศเราค่อยว่ากันต่อไปนะครับผมขออนุญาตลาก่อนแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย